สวัสดีครับ วันนี้พามาล่อเห็ดอยู่ดงครับผม
ไหนแม่หันหน้าไหนเอา
หันมาหันหน้าไม่ได้อะ
ไม่ไม่เจ็ดเออให้หนูสวัสดีครับไง
ดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาหาเห็ดอยู่ดงกัน ในตอนนี้ไม่เจอเห็ดอะไรเลยเพิ่งเข้ามา คนเต็มไปหมด คนนั่นสนั่นป่า เสียงร้องมาจากเขาแถวนั้นแถวนี้เต็มไปหมดเลยครับ
อ่ะเดินไปลูกไป
โอเค
มาลูกมาลุ้นกัน ว่าจะมีเห็ดไหมวันนี้
โอเค
โอ้เต็มกระตาหมาหลดลุง
ว้าย
เห็นบอกพระเจ้ามาหาพระเจ้าได้เข้ามาได้
เขาเต็มกันเลยอ่ะ <laughs> เรายังไม่ได้สักดอกอ้าวติดติดอะไร ทำไมก็
หาดูเลาะหาดู เราก็ต้องมี
มีแต่บางอย่าง
คนอื่นพระเจ้ายังได้
คนอื่นเราต้องแล้วเรายังได้เราก็ต้องได้
เราก็เดินหาดูไปเรื่อยๆ
บรรยากาศก็ป่าดงพงไพร มาลุ้นกันว่าจะได้เต็มกระตาไหมวันนี้ พอดีไม่มีเวลาเพิ่งวันหยุด
อยากจะบอกว่าจะได้เต็มกระตา
มันออกตั้งนานแล้วเพิ่งมีวันหยุดวันนี้ ก็เลยได้มา แต่ไม่รู้จะเจอเพิ่มไหมเหมือนกัน
เรื่องนี้แล้วเนี่ยจะใส่ เวียนหัว เอาไปเลย น่าถือ เดี๋ยวดูที่ทาน จะได้เยอะแน่เลยเอาที่ทาน
นะมีไหมเห็ดถ่านไหนเนี่ย
หาดูกัน
เห็ดถ่านเห็ดถ่านนี่หาง่ายเหรอ
เรานี้ ที่ทานไม่ใช่ออกแถวนี้ มาดูกันเดี๋ยวเอาเสาให้
ไม่ต้องเอาเสาสัญญาณหรอกเพราะว่ามันไม่จำเป็น
มันไม่สายเหรอ
ฮะ
มันต้องถือมือนิ่งๆคนดูจะได้ไม่เวียนหัว
ไม่เวียนนะมือนิ่ง หินป่าดงพงไพร <sighs> สู่บรรยากาศที่มียุง เจอสักดอกไหม
อืมเดี๋ยวเห็นมันสิ
เจอมีแต่หมวก ได้แต่หมวกไหม ไม่เจอสักดอกเลย เออปุยมุ้ยอ่ะ
นี่ดอก
ไหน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 
ข้าง
ไหนเอาให้ดูหน่อย
อืม
โอ้เห็ดเถา
เอาหมวกใส่
เบาเบา
เอาใส่ในมันจะบอกเก๊กกากับตา
เบาเอาขี้ข้าน เกียการน้ำผู้แล้ว โอเค เสียงคนเต็มเลย เขาหาเห็ดกัน ป่านนี้เขาได้เยอะแล้วมั้ง แต่แบบตอนนี้ เข้าเอิมป้าเข้าไปในอันนั้น <laughs> ถ้าผมเข้าไปในดงตอนนี้ผมเข้าไปไม่ได้เพราะว่า
เดินเดินไปทางนู้น
เนื่องจากเหตุการณ์ที่ผมเข้าไปไม่ได้เพราะกลัวอยู่เยอะ แต่ไม่เจอสักดอก
มาลูกไป
เสียงคนแบบ
ครั้งแรกไม่ว่าจะไปดูเห็ดแล้วนั่งอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องไปแล้วครับ เสียงคนมาดังมาจากนั้นแหละ <laughs> เหมือนเขาจะไปแล้วอ่ะเขารู้อ่ะ
เจ้าคือหมานเนาะ
เขาได้เต็มกระตา
คุณมาย่ามใดแต่ที่จงมาหมาน
เขาได้เต็มกระตาเร็วมากเลย
เข้ามาแต่เช้าแล้วลูก
อืม แต่ทำไมเขาได้เต็มกระตา
นี่เราเป็นเป็นเสี้ยนเห็ดเนาะ
เอาแล้วมาเสียนในประส่วนของผู้มาได้จังไดเลย
เราก็อยากหาเห็นก็หากัน มันเป็นเห็ดยังหรอก
เอาเห็ดกินไม่ได้ใครรู้บอกทีครับเห็ดอะไร
ไปมาก ค่ะ ทางมาเลาะดง
ไหนครับ
อยู่แต่ เงียน รถเขาจอดทำไม นี่ไงเจอแล้วดอกนึง
ไหน
นี่
เห็ดลุยอะ
หลังเขียว
หลังเขียวเหลืองเหลืองกันแน่
นี่หลังเขียวแล้ว
อย่างน้อย
นี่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 
อุ้ยไหนไหน
นี่ลูกนี่
เฮ้ยมันซ่อนอยู่ตามแบบนี้เลยนะครับผมตับขาออก อีกดอก
อืม
สองดอก แต่มันมันเก็บมัน
เออ
มันตัวอะไร อัน
เออ ตัวอะไรกินไม่รู้
นั่นไงเห็ดอะไรคมหน้าไม่ใช่เห็ดเนาะ มันเห็ดอะใช่เห็ดไม่ใช่ อ๋อนั่นไงแล้วโอ้โหหมวกบัง
<laughs> ทายหมวกเน่าไม่เจอ
ก็หมวกเน่า
หมวกเน่าแม่
หิวเหรอ
ใส่จนขุ่มคนเดียว
ตรงนี้มันรอยคนขวดแล้ววะเนี่ย
หาดูตรงนั้นใช่ไหมนั่นแถวนั้น
นะ
ไหนไหนไหน
ก็ไปดูให้หน่อยไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเห็ดเลย เห็ดแก่เห็ดแก่
เหลือแต่ขา
เห็ดจะตุยอยู่แล้ว
เห็ดเหลือแต่ขา
เออ คนเขาเหยียบเหรอถึงเขาเจอเขาไม่กินกัน
เปล่า ไอ้นั่นกินมัน บักหอยอยู่นั่น ไม่เดือ
ป่าดงพงไพรป่าชื้นนะเพิ่งฝนตกเมื่อเช้านี่เอง ฝนเพิ่งจะหยุดตกก็เลยมาดู ปรากฏว่าป่าชื้นมากๆ
หมา เกลือหมา เห็ดปวกนั้นคนอื่น
ใช่
นี่ไง
ไหน
ดอกนึง
เข้าปุยบัวด้วยอ่ะ
นี่เห็นปะ
ไหนเนี่ย
ใช่มีมดด้วย
ไว้หมด เข้าปุยไม่ได้อะ
อ้อมอ้อมมานี่ลูก อ้อมมาทางนี้ นี่นี่นี่
ปล่อยน้องงูเข้ามาแล้ว
อ้อมมานี่ไปนู่น
อ๋ออ๋อมันก็ เถาวัน โอเค คนเยอะมากเลย ก็ออกมาตรงนี้
ขามันเปื่อยเนาะ
นั่นอะไรไม่ใช่อะ ไว้ หญิงกา
เดิน
กระปอมกับปอม
เดินไป มองหาด้วยเห็ดนะ
ก็ไม่เจอเจอนิดเดียวเอง
ไม่ใช่
ว่ายุงเจาะโทรศัพท์ ยุงเจาะเคสโทรศัพท์ นะครับผม
ยังไง
โอ้
สงสัยเขาเจ้าเบื่อเห็ดหลังเขียวแล้ว
โห
เขาก็หาเห็ดหลังเขียวนี่แหละเห็ดปวกบ่ได้เก็บนำเขาเจ้าหรอก
เขาเหลือให้เรา
<laughs> เห็ดปวกก็ไม่เหลือไว้ให้เรา
เราสงสารเขาเลยพอเหลือเห็ดรังเขียวให้
น้องครูก็ต้องเข้าไปดูวิธีการตัดต่อวิธี
โอเค
ทำคลิปให้มันน่าสนุก นี่ไงลูก
มัน ทำไมแถวนี้ดงเห็ดรังเขียวเลย
ใช่
เอากล้องเป็นแนวนอนอีกแล้วเป็นอะไรกันแน่กล้องโทรศัพท์นี่
แต่เขาให้มันมีที่ล็อกอยู่ไหมเหรอเขาบอกให้ปรับทางไหน เวลาถ่ายแล้วเราลงมันถึงจะจะไม่ หมุนน่ะมันมีวิธี นั่นอยู่ใช่ไหม น้องภูก็เข้าไปดู ไม่งั้นเวลาหนูถ่ายแล้วมันก็จะได้ทิ้ง ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ไปตาม ทางมัน หนูทิ้งไปหลายคลิปแล้ว เดินอ้อมไปทางที่มันนี่เดินได้เลย อืม
เจอไหม
เจออยู่ลูกเราไม่ใช่เห็ดอะไรไม่รู้นี่เราไม่เคยกิน
ห่าผมปล่อย
เราไม่เคยกินเราก็ไม่เอา
ไปมองอื่น
เดินมาลูก
ไปบ่ได้
เดินมาที่นี่นี่ เดินมาตามทางเนี่ยนี่นี่ทางนี้ พอเดินมา
เดี๋ยวไม่ไปหม่องอื่นเหรอ
อ้าวก็เดินมาเรื่อยๆไงลูกรถแม่ก็จอดไว้นู่น
ขาติดอีกแล้วอะไรเนี่ย เอา นี่ก็ล็อกขาจังเลยเป็นอะไรเนี่ยเถาวงเถาวันเนี่ย
เดินมา
เถาวันมันคล้องขานะฮู
อ้อมมาเดินมาได้ลูกเดินมาได้ แม่พาไปเรื่อยๆนู่น
หลุม เห็ดอะไรอ่ะ
หลังเขียวเหมือนเดิม
อีกแล้ว
อืม
ทำไมหลังมันเหลือง
เขียวอ่อนไหมลูก โอ้ยมุน มันเปื่อยแล้วมันโดนฝนเมื่อคืน
ขยะเต็มเลย เลย
อุ้ยดอกนี่เละเลยเราบ่เห็นไปเหยียบมัน
เราไม่รู้สึกกระดังแกร็บ
ฮะ เนี่ยมันเด็กตามันเป็นไร
ก็ไม่เลยเจอสักดอกเยอะจะเจอเต็มกระตามเหมือนคนอื่นเขาไม่แต่เท่าที่ผมสังนี่ไงแบ๊วนี่
ครับผม
เท่าที่เอ่อผู้สังเกตดูแล้วคนอื่นเขาอาจจะเห็นหลังเขียว
เห็ดปวกยายช่วยเอาไปกินหมดแล้ว
ปลายุงกัดนิ้ว
ลูก
เกือบเดินข้ามไป
เดินไปนู่น
ว่าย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 
ขยะโอ้ย มันมาดูมาตายเอาขยะมาทิ้งใส่อีก
เนียน บัด กล่องโทรศัพท์เปียกน้ำ มีไหม
เดินเข้าไปนู่นลูกไป แทนที่จะเก็บไปทิ้งบ้านตัวเองเนาะ
ใช่
พวกมาหาเห็ดนั่นเนี่ย
ดูดิสับปะรด
อ๋ออะไรมาขยงขยะ
พอหอของกินไหมเขาหาหมดทั้งวันนะ ขนมขนมอะไรเขาเอามากิน แล้วก็ทิ้งซัดสงซัดทรายไป มามุงมาม่านี่ของเด็ดเลย
ขยงขยะ
มอไซค์เราไปไหนล่ะ
จอดไว้นู่นเดี๋ยวแม่ไปเอาน้องภูก็เดินไป
มีกระเป๋า
หาเห็ดไป เดี๋ยวแม่จะเดิน
เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแล้วเราเห็นตรงนี้เป็นป่าดงพงไพรใช่ไหมครับหันไปข้างหลังครับ อือหือ
คนเยี่ยนหัวจับเห็นมันอยู่ อืม นี่ลูก
แล้วก็ได้เร็วนะ แล้วก็หมาหนู
หมานเห็ดเท่าหมานแต่เห็ดเท่า
ก็เดี๋ยวเท่าให้ผู้เฒ่ากินไง
ข้าวเอาไปปิ้งป่น
ให้เฒ่ามันแก่นติ
มันก็เก็บไม่ได้มันเละไงจับไม่ได้ เดินไปเดี๋ยวแม่จะเอามอเตอร์ไซค์มาจอดที่ เคยจอด
ไปมองอื่น
หรือว่าจอดที่นั่น
ตอนไหน
รถน่ะ
ตอนไหน
ต้องไปเอามาไหมแม่จะเอามาจอดที่หรือว่าจอดตรงนู้นที่เราจอดนู้น
เอา ไม่รู้เหมือนกัน
จอดนู่นแหละเนาะจอดไว้แล้วก็แล้ว
อืม คือเราจะท้ายเรามันจะไม่เดินไปหมองอื่นเลยเหรอ เราจะไม่สิ่งไป
เดินไปเรื่อยๆไงแม่ก็พาเดินไปนู่นไปเรื่อยๆ
เอาเหรอ
เออนี่ไงลูกมาดูเห็ด
แล้ว ขากลับวิ่งกลับหารถ
ก็เดิน
เจอ
ก็เดินเหมือนเดิมไงขากลับก็เดินไง
ไม่หลอกใหญ่
ดูดิน
ดินเกาะกลาง
มองหา
เห็ดชอบออกที่ลับ
นั่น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 
เห็
เห็นไหมน่ะ
นละ ว่ายุงกัดอีกแล้วอะไรเนี่ย
ดู
นี่ สภาพเห็ด
งามอยู่อย่างเงี้ยงาม
ทีนี้ อืมมัน
ถ้าเข้าเนี้ยยังพอจับได้อยู่
เราโชคดีเจอดอกที่มันจะเป็นรูปเป็นร่างเห็ดให้เราเห็นอยู่
เออ เขาพูดยังไปหาตรงแถวคนเล็ก หาดูเด้อแต่เจออยู่บ่อย
ติกรุป อาจจะปัตโตโตสุโต มอ
ปกติเรามาสายวันนี้มีไหมลูก
บ่มีบ่มี
เดินไปดูที่ตรงนั้นมีไหม
ไม่เห็นอะไรอ่ะที่มันตั้งชูโด่ง
เออดูสิเห็นอะไร
เนี่ยเราเห็นอะไรกินได้มันเป็นตะกินบ่ได้
อะไรล่ะลูก
เบิ่งส่งแล้ว
มันเป็นยังไง
มันเป็นขาวๆ
ขาวแบบไหน
ดอกมันบางคือจังเห็ดหลังเขียวจะเป็นสีขาวเบิดเลย เนี่ยใครรู้มันบอกดิก็มันคืออะไร นี่โซ สกีว่า ใบมาเซกาโอโยโยโย
เราเลาะ ตามใต้โขดไปหาเห็ดลัง
จิปาสุกา เฮ้ย
คือเห็ดปวกเขาคือบ่ได้กินเนี่ย
เนี่ยแบบ เห็ด
แม่เอาเห็ดลังเขียวตรงนี้ก่อนมานี่มานี่ ที่เห็ดลังเขียวอยู่นี่
เออของมันปะ
นี่นี่นี่
ไม่ดอกไง
ตรงนี้ นี่
แล้วเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> แบบมันบานจนแตก
กินออก <laughs> กิน
ฝนตกไงดีมันกระเด็นใส่กลางข้างบนแล้ว น้ำมันลำเลียงน้ำได้มันดอกบานนะ
ที่จีบ่ ลองดูกัน ไหนแม่ดูสิ
กินได้ไปแต่กินไม่ได้มากเลย
ไป กินไม่ได้หรอกลูกไม่รู้มันเห็ดอะไรแม่ก็ไม่รู้ เอาเสียมเฮาล่ะลูก
อ้าว
แม่เอาเสียมไปไว้เสียด้วยว่ะ
ทำไมไง เสียม
ถ้าบอกลาถามแม่อีกแล้วแม่เอาถึงเสียมอีแกด้วย
ล่าสุดลืมเสียมครับพี่น้อง
เสียมมันนั่นเหรอลืมเสียม
ได้
ว่าว่าต้องนั่งมาเดี๋ยวแม่ไปบอกกัน
เห็นเห็ดแล้วลืมเสียม
ได้ให้กับลืมเสียม หาคนแถวนั้นน่ะลูกค่ะ
เพอเพอแบบที่ลืมน้ำผู้บัดนี้
บ่บ่ลืมลูก เดี๋ยวสิลืมลูกเนาะ เดี๋ยวละพี่น้อง นี่ล่ะฉันว่าได้ได้เป่าลืมลูก เป่า ได้เฮ็ดลืมเสียมเพิ่นว่า
นี่ไงเสียมเกือบหายเสียมใหม่ด้วย
โอ้ยคักแน่เพิ่งซื้อมาใหม่ได้นี่บ่ทันได้จกหอนเฮ็ดปวกอยู่
เรียบร้อยลืมเสียม
ผู้นี่ เตือนกันเลย
เออเพอบ่
อุตส่าห์ถือเสียมมานำเพื่อจก
เออเพอบ่ได้เสียมแล้วลืมเด็กกันบัด
เฮ็ดอีหยังอยู่นี่ลูก
เออเห็นอันเนี้ย
จะรถก็ว่า นี่ล่ะเข้าไปจอดไกลๆเขาเจ้า
จักรยงจักรยาน
อืม ไปเลาะเฮ็ดปวกเปล่า ไปมาเลาะเห็ดเขียว
เรามาหาขยะหรือว่ามาหาเห็ด
โอ้ยขยะก็เต็มอยู่
หลอดไฟ
อัน มาหาเห็ดแล้วก็น้องเห็ดเอากับขยะมาทิ้ง ปลาเก็บเห็ดน้อง ไปตรวจอีกเนา
ตรงนี้ไงจำได้ที่เราเคยพาเข้ามาเลาะอยู่
อืมดูสิ กาก็อ้อมอ้อมแขน
อ้อมแกได้บ่เขาไปเด้อ เว้ยได้เฮ็ดปัวลืมเด็กหน่อย
เออ
ครับ เรากำลังจะเข้าไปในป่า
ย่างอ้อมไปสิลูก
แกน้ำพุเขามาเลยออกออกไปได้
เออย่างออกไปย่างว่าผิด ออกไป จะได้กินน้ำเป็นแบบคือคนที่ เออที่กินก็ได้ มาลูกมา
โอ้ my god ก็ไปจังได <laughs> ไปบ่ได้
ต้องย่างไปเรื่อยๆลูก เลาะจน ก็เจ้าก็ไปกิน
อืม
ไปไหนเลย
สิบเก้านาทีแล้ว สิบเก้านาทีแล้วแป๋ว สิบเก้านาทีแล้ว
เฮ็ดลังเขียวนี่ย่างมันสิได้กิน
แป๋วสิบเก้านาทีแล้วนี่
เออ สต็อปเอาคลิปใหม่ลูกค่อยเปิดตัวใหม่
ต่อไปเหรอ
อืมก็